ชาวบ้านเขาอ่ะเดี๋ยวกล้องตรงนี้จะเอา พี่กินตรงด้วย
บ่เจตนาสิ
หาแฟนเขา บอกหัวใจเราระวังคนมีภรรยา มันภาพไม่สวย ข้อสามทำแวะเวียนเราเป็นนักเรียนที่ท่องมา บอกคิดเลยว่าต้องมาพบพาน อายมาเกี่ยวพันบ่ทันสงสัย
ไปรถบัสรถไฟเต็ม
เลยต้องเพ้อใจ
ไปรถบัสพรุ่งนี้
เมื่อรู้จักแฟนนักแฟนเพลิน ลงโตกระเทินในการ
หากขอบทางกันมันต้อง
เอาพี่ทำกล้อง
โอ้ย เข่าไหมแล้ว
รักเขาทำไม
เจ็บหลาย
เมื่อใครทำมา ตกเป็นจำเลยสายตา เข้าหาผู้แทงตัดใจ
ขอเว
ลาลืมถือว่ายืมแฟนเพิ่นชิดใกล้ โลกนี้ต้องเป็นไฟไป
หาก
แต่ต้องขอลา บ่เจตนายังแฟนผู้ใด หากเขาทำไม อย่าทำซ้ำเติมน้ำตา
ให้อาย
กลับไปหาครอบครัว ขอถอนตัวเรื่องผ่านมา ฝากบอกภรรยาว่าน้องขอโทษ ขอโทษด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไร
ตั้งใจเอาจริง ๆ นะคะ
ผู้ใหญ่บ้าน
ขอโทษเด้อผู้ใหญ่บ้านข่อยบ่ยานเด้อ
ค่อยกว่าญาติเด้อ
อ่ะข่อยบ่ยานเด้อ
ค่อยกว่าญาติ
ข่อย47เด้อ
พอฟัดพอเหวี่ยง
บ่เจตนายังแฟนผู้ใด หากเขาทำไม อย่าทำซ้ำเติมน้ำตา ให้อายกลับไปหาครอบครัวต้องขอถอนตัวเรียก ฝากบอกภรรยาว่าน้องขอโทษ ขอโทษนะคะ ที่47แล้วนะคะ
รอดจะรอดลงพ่อใหญ่ไม่โดนพรากผู้เยาว์นะคะ
ไม่โดนนะคะ
สมรักปลอดภัยนะคะ
เด็กเด็กเด็กพี่ก็เพิ่ง47นะคะ
อย่าแจ้งพี่นะ